สวัสดีครับ คลิปนี้ Kaasuay ถ่ายทำผักกันจองนะพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแปลงแบบว่า แปลงแบบนี้นะครับผม เฮ็ดหลายแปลงอยู่ เห็นบ่ ทางนั้นพร้อม แต่ว่าพอดีเจอสภาวะน้ำท่วมนะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อเดือนกันยายนของเชียงรายเนาะ ก็น้ำท่วมพี่น้อง เพราะว่าสถานที่ของเพื่อนที่ทำโฮมสเตย์อยู่มันอยู่ใกล้กับแม่น้ำกกเนาะ ริมแม่น้ำกก แล้วทีนี้ก็เจอสภาวะน้ำท่วม แต่ก็ยังดีที่ว่าผักกันจองก็ยังอยู่คือเก่าอยู่นะครับ บ่เป็นหยัง บ่มีผลกระทบกับผักกันจองนะครับผม เป็นต้นงามๆ พี่น้อง ต้นสวยมากเลยนะครับผม ปกติจะมีเยอะกว่านี้นะครับผม พอดีว่ามันเกิดสภาวะน้ำท่วม มันก็เลยเป็นไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ ต้นกล้วยก็มีนะครับผม สภาวะกับยังสิล่ะพี่น้อง โดนน้ำท่วมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าฝั่งพุ้นน่ะเป็นไฮ่นาของอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม ของอีกเจ้าของหนึ่ง แต่ว่าปีนี้ของเพื่อนไม่ได้ทำนา เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาเป็นประมาณว่าสิปลูก จะยกร่องแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอดีเจอผลกระทบกับน้ำท่วมก็เลยต้องเปลี่ยนแนวคิดเนาะ มีผักบุ้งด้วยพี่น้อง ผักบุ้งก็งามๆ เห็นบ่ครับ เดี๋ยว Kaasuay สิซูมให้เบิ่งเด้อ ผักบุ้งก็งามๆ ออกยอดงามคักนะครับ ตอนนี้น้ำลดแล้วพี่น้อง ช่วงนี้น้ำลดแล้ว มีแสงแดด มีพระอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้า บ่มีเมฆบังคือแต่เก่า แล้วก็มีแสงแดด เห็นบ่ครับ อันนั้นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับผม ด้านนู้นจะเป็นด้านทิศตะวันตก ซึ่งคลิปก่อนนั้น Kaasuay มาถ่ายทำไว้นั้นเป็นช่วงลอยกระทงนะครับผม เป็นช่วงเดือนยี่เป็งเนาะ ภาษาเหนือเพิ่นเอิ้นกันนะครับ ผลกระทบก็โดนหลายอยู่พี่น้อง ที่โฮมสเตย์ของเพื่อนเนี่ย ผลกระทบก็หลายอยู่นะครับ หลายพอสมควรพี่น้อง สภาพนะครับผม ก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ นะครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้อากาศสดชื่น เมื่อวานก็อากาศสดชื่นแจ่ม เมื่อวานไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับผม เห็นไหม แสงแดด มีแสงแดด ช่วงเช้าก็อากาศดี เดี๋ยวยังไงคอยติดตามชมนะครับผม ช่วงเช้าคลิปต่อไปนะครับผม ช่วงเช้าเดี๋ยว Kaasuay จะถ่ายทำคลิป แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม